จังหวัดร้อยเอ็ด ทำบุญตักบาตรและวางพานพุ่ม เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปี 2567 วันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 7:30 น.นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และวางพานพุ่ม เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปี 2567 โดยมีนายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธี ที่อาคารหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำผู้เข้าร่วมพิธี ร่วมกันทำบุญตักบาตร มีพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน จากพุทธศาสนิกชนที่มาตั้งแถวรอทำบุญตักบาตรเป็นแถวยาวตั้งแต่เช้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน หลังจากนั้นได้วางพานพุ่มถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย